สาธุค่ะตะหลิว เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสิยัง วิหรติ อิสิปตเนมิคทาเย ตันระโข ภควา ปัญจวัคคิเย ภิกขูอามันเตสิ เทวเม ภิกขเว อันตา ปัพพชิเตนะ นะเสวิตัพพาโย จายัง กาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโค หีโน คัมโม โปถุชชะนิโก อะนะริโย อะนัตถะสันหิโต โย จายัง อัตตกิละมะถานุโค ทุกโข อะนะริโย อะนัตถสันหิโต เอเต เต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณกะระณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กะ กตมาจะ กตมาจะสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณกะระณี อุปสมยะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อะยะเวมะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณกะระณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโข ปนะ ภิกขเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชา ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขามะระชัม มะระชัมปิทุกขัง โสกปะริเทวทุกขโม มนัสสุปายาสัพยาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัปปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัม ยัมปิจฉังนะ ละภติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะ ปัญจุ ปัญจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะสะมุทะโย อะริยะสัจจัง ยายัง ตัณหา โปโนภะวะภะวิกา นันทิราคะสะหะคะตา ตัตระตันตะราภินันทินี เสยยะถีทัง กามตัณหา ภวตัณหา ภิวะวตัณหา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรโธ จะริยสัจจัง โย ตัสสาเยวะ ตัณหายะ อะเสสะวิราคะนิโรโธ จาโค ปะนินิสสัคโค ปุนติ อะนาละโย อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรธคามินี ปะฏิปะทา อะริยสัจจัง อะยะ อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐัง อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต อัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขัง อริยสัจจันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโก อุทะปาทิตังโข อุทะปาทิทุกขัง อริยสัจจัง ปะริญเญ ยันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโก อุทะปาทิตังโข ปะนิทังทุกขัง อริยสัจจัง ปะริญญาตันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโก อุทะปาทิ อิทังทุกขะสมุทะโย อริยสัจจันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโก อุทะปาทิตังโข ปะนิทัง ทุกขะสมุทะโย อริยสัจจัง ปะหาตัพพันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโก อุทะปาทิตังโข ปะนิทังทุกขะสมุทะโย อริยสัจจัง ปะหีนันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโก อุทะปาทิ อิทังทุกขะนิโรโธ อริยสัจจันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตัพพันติเมภิกขเวปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเมภิกขเวปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเมภิกขเวปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวะกิยาวะกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปะริวัตตังทัทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิ เนวะตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมะตะเก โลเกสมะระเกสพรัมมะเกสัสสมณพราหมณิ นิยาปชายะสเทวนุสสายะอนุตตรัง สัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธป ปัจจัยาสิงยะโตจะโขเมภิกขเวอิเมอิเมสุจตูจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทัตวา ทัต ทวา ทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมะเกสัสสม ณพราหมณิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิอกุปปาเมวิมุตติอายะมันติมาชาตินัตถิ ธานิ ปุนัพพะโวติ อิทะมะโวจะ ภะคะวา อัตตะมะนา ปัญจวัคคียา ภิกขุ ภะคะวะโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสสมิญจะ ปะนะ เวยากะระณัสสมิง ภัญญะมาเน อายัสสะมะโต โกฏัญ โกฏัญญัสสะ วิระชัง วีตะมะลัง ธัมมะจักขุง อุทปาทิ ยังกิจจิ สมุทะยะธัมมัง สัพพันตัง นิโรธะธัมมันติ ปวัตติเตจะ ภควตา ธัมมจักเก ภุมมา เทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัม ภควตา พาราณสียัง อิสิปตะเน มิคทาเย อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปะ อัปปะยิวัตติยัง สมะเนนะวา พรัมมะเนนะวา เทเว เทเวนะวา มาเรนะวา พรัมมุนาวา เกนะจิวา โลกัสสมินติ ภุมมานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา จาตุมมหา จาตุมมหาราชิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ตาวติงสาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ยามาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ยามานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา สุ ตุสิตาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา นิมมานรตี เทวา สัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตีนัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ปรนิมมิตวสวัตตี เทวา สัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมมิตวสวัตตีนัง เทวานัง สัทธัง สุตวา พรัมมกายิกา เทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัม ภควตา พาราณสียัง อิสิปตเน มิคทาเย อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปะ อัปปยิวัตติยัง สมะเนนะวา พรัมมะเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พรัมมุนาวา เกนะจิวา โลกัสสมินติ อิติหะเตนะ คะเนนะ เตนะ มุหุตะเตนะ ยาวะ พรัมมะโลกา สัทโธ อัพภุ อัพภุคัญฉิ อะยัต อะยัญจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุ สังสังกัมปิสัมปะสัมปะกัมปิสัมปะเวทิ อัปปมาโนจะโอราจะโอราโลโอภาโสโลเกปตูระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวัง อัทโขภควาอุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิวัตโพโกธัญโยอัญญาสิวัตโพโกธัญโยติ อิติหิทัง อายสะ อายัสสมัตโต โกธัญญสะอัญญาโกธัญโยเต เต เตตะวะ วะนามังอโหสิอโหสี ติ ต่อไปนะคะจะเป็นบทสวดอิติปิโสไปจนถึงโรคาวูปสะเมนตุเต จะมีตั้งแต่พุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังฆานุสตินะคะ แล้วก็ จินดามณีปิยังมันตังสักกัตตวา จะสวดแบบนี้ไปหนึ่งจบ แล้วก็อีกหนึ่งจบรวมเป็นทั้งหมดสามจบนะคะ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะ มหาราชาตวตะวังมังโปสันทุโนทีปัง กาเรเทโวสุโปเสธิกิจจิเทโวเยสโก ปัจชังทัสมิง กินเนวะทันตาปิยังกันตังสาริปุตโต ภวันตุเมสิทธิลาภัง ชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนา พหูชนาปิยังมะมะ ต่อไปเป็นบท ต่อไปเป็นบทสักกัตตวานะคะ สักกัตตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสตถินา นสันตุปัทถวาสัพเพทุกขา วูปะสะเมนตุเต สักกัตตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง ปริราหุปะสะมะนัง ธัมมเตเชนะโสตถินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปะสะเมนตุเต สักกัตตวา สังฆรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะโสตถินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปะสะเมนตุเต ต่อไปนะคะ ก็จะสวดแบบนี้ทั้งหมดสามจบนะคะ เหลืออีกสองจบ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สาธุค่ะ จินดามณีปิยังมันตัง ยสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหัง ปโพตัญจะมหาราชาตวัน ตะวังมังโปสัตถุโนทีปัง กาเรเทโวสุโปเสธิกิจจิเทโวเยสโก ปัจชังทัสมิงกินเนวา ทัตตะทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชยานะเยมณีจินดาปิยังจะทะ ทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตัง เทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตถินา นสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปะสะเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนัง โอสถังอุตตมังวรังปริราหุปะสะมะนัง ธัมมเตเชนะโสตถินา นสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปะสะเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยัง สังฆเตเชนะโสตถินา นสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปะสะเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชา ตวันมาตะวะตะวังมังโปสัตถุโนทีปัง กาเรเทโวสุโปเสเสธิกิจจิเทโวเยสโก ปัจชังทัสมิง กินกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชยานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาภพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปาริราหูปะสะมะนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปะสะเมนตุเต สักกัตตวาสังสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยัง ปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปะสะเมนตุเต